ค่ะเนาะค่ะเนาะจากคุณนายเนาะค่ะเนาะว่าสิเข้าหาคุณนายก็บ่ทันเด้อจากคุณแม่จำเนียนเนาะค่ะเนาะคุณพี่กำปุนก็สวัสดีค่ะ คุณราตรีเนาะพ่อสุริยันเนาะค่ะเนาะพ่อสุริยันก็เพิ่นก็มีความรู้เด้อค่ะเด้อคันเข้าไปฮอดให้หลายๆบอกสื่อภาษาไทยเพื่อนๆอีกรอบในเด้อค่ะเด้อแม่จำเนียนก็สวัสดีคุณภาษาอังกฤษ บุญกฐินเนาะค่ะเนาะบุญกฐินกรุงเทพก็มีบุญกฐินช่วงนี้ก็บุญกฐินคือกันยังจ้าเนาะค่ะเนาะขัวกุ้งแล้วไปขัวกุ้งแล้วไปเนาะค่ะเนาะเห็นเพิ่นขัวเช่นกันนะคะ จากคุณพี่คำปุ่นเนาะค่ะเนาะกอดกอดค่ะบ่ได้ไปเต้นรำวงบ่รับผมแม่เตียงเนาะค่ะเนาะคุณป้อมหนุ่มป้อมมาจากภาคใต้เนาะค่ะเนาะแต่งตัวรอเกอร์ลายเป็นสายบัวแต่แต่งงานเด้อค่ะเด้อน่าจะอยู่วัดพุ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะกันจ้า สาธุบุญนำเด้อพี่พันนี่เป็นกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะเป็นดาวให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะแม่นแม่นมือคือแม่จำเนียนว่าเนาะค่ะเนาะสวัสดีครับถูน้ำกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันมื้ออื่นก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้องซูโม่เนาะค่ะเนาะพี่สาวเพิ่นก็คือเพิ่นอีหลีแม่จำเนียนขอโทษหลายๆเนาะค่ะเนาะอันคันบ่ได้เข้าหากันซุมื้อซุมื้อค่ะห้องใหญ่มาได้ยินเขาพูดกันจ้าแม่นค่ะแม่จำเนียนถูกต้องเนาะขาดบ่ได้คือน้ำคือแม่เตียงว่าเนาะค่ะเนาะขาดไม่ได้ก็มีน้ำไปด้วยเนาะค่ะเนาะเหมือนเดิมเนาะค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้าพัดลมก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่ขออนุญาตขออนุญาตมื้อนี้ก็ฟ้าวเนาะค่ะเนาะจังแม่จำเนียนไปนำเขาอยู่ดอกแม่จำเนียนแม่ลำดวนก็ได้แต่ว่าก็สิไปเอาหลานคือเก่า <laughs> โทษหลายๆเด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษจากน้องนกชื่อว่าจังไดน้องนกน้องนก บางมื้อก็บ่ได้หากันก็อย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องจ้า มอบดาว แม่เตียงว่าแม่นแม่เตียง จักหน่อยก็ได้ลงแล้วค่ะแม่เตียง นมัสการเด้ออัน นั่นเนาะค่ะเนาะ ฮักแพงแบ่งปันไปเต้นรำวงละบ่แม่เตียงจ้าค่ำมาพากันไปเต้น ห้อง ใหญ่มาได้ยินเขาพูด กันจ้าแม่นค่ะแม่จำเนียนถูกต้องเนาะ มีบุญมีทานก็อิ่มอกอิ่มใจเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าเพิ่งออกมาเหาะถึงบ้าน ไปไปเลยไม่มีใครพาไปว่าซั่นโอ้ยเว้าเป็นตาสงสารแท้พี่สาวข้อย เว้าเป็นตาสงสารแท้เนาะ แม่จำเนียนกะ เพิ่นก็ว่าดาวดาวเด้อค่ะเด้อเพิ่นว่าดาวเหลืองนี่เป็นดาว ดาวประสิทธิภาพ แก้วบองเนาะค่ะเนาะ สาธุร่วมบุญนะคะแม่พันนีเนาะค่ะเนาะ จากแม่จำเนียน แม่แม่ขอบคุณพ่อพ่อขอบคุณสวทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ฮักแพงแบ่งปันกันคือ ขาดบ่ได้คือน้ำคือแม่เตียงว่าเนาะค่ะเนาะ ขาดไม่ได้ก็มีน้ำไปด้วยเนาะค่ะเนาะ วานขอบคุณน้องวานเด้อเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ดีแม่ตุลาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ โทรศัพท์เป็นหยังบัดนี้พี่น้องป้องไป <laughs> ใจที่ ใจที่สิบ สวยจากพี่คำปุ่นสวัสดีคุณพรนะคะหลับฝันดีนะคะแม่คำปุ่นเนาะค่ะเนาะ เดินทางปลอดภัย ค่ะน้องนกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อสุริยันนามกรรมกำลังรับชมค่ะแม่เตียงก็สวัสดีค่ะบ่าวป้อมเนาะค่ะเนาะ บ่าวป้อมก็ สวยเนาะค่ะเนาะหัวใจดวงที่เก้าสวยๆขอบคุณนะคะเนาะค่ะเนาะช่วงนี้เพิ่นก็สิมีดาวกับ ผักชี สวัสดีแม่จำเนียนค่ะเนาะค่ะเนาะ ยังจ้าเนาะค่ะเนาะ ขัวกุ้งแล้วไปขัวกุ้งแล้วไปเนาะค่ะเนาะเห็นเพิ่นขัว พี่น้อง เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะแม่จำเนียนแม่ตุลาก็สวัสดี จังเฮ็ดเป็นแม่จำเนียน สวัสดีครับผมแม่จำเนียนแม่นแล้วจ้า เด้อเพื่อนๆได้สี่สิบเอ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ สี่สิบเอ็ดจังสี่ สวัสดี กลับมา มาแล้วจ้าหัวใจดวงที่ห้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณนาย เดินทางปลอดภัยนะคะสวัสดีคุณป้อมเนาะค่ะเนาะ โรงทานอยู่ที่วัดลำผักชีอยู่กรุงเทพเขตลาดกระบังนะคะ วันวันดวงที่ ลาเนาะสะสมไว้ยอดกระปุกไว้เนาะค่ะพี่น้องป้องไป ถ้าไม่เจอแม่ลำดวนมืออื่น แม่แม่ขอบคุณพ่อพ่อขอบคุณสวทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ หักแพงแบ่งปันกันคือ เห็นแม่จำเนียนขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะขอบคุณเด้อค่ะพี่ๆน้องๆมื้อนี้ก็ส่งยาก ครับผมแม่เตียงเนาะค่ะเนาะ คุณป้อมหนุ่มป้อมมาจากภาคใต้เนาะค่ะเนาะ มีบุญมีทานก็อิ่มอกอิ่มใจเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าเพิ่งออกมาเหาะถึงบ้าน ขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อเนาะค่ะเนาะคุณนภาเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัย บ่เห็นดวงโอ้บ่เห็นดวงตาเด้อพี่น้อง บ่เห็นดวงตาพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สวัสดีน้องน้องนกเด้อค่ะเด้อ จากคุณแม่จำเนียนเนาะค่ะเนาะ คุณพี่กำปุนก็สวัสดีค่ะคุณราตรีเนาะ แม่จำเนียนก็สวัสดีค่ะคุณพ่อสุริยานเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณ บ้านเราสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ เห็นว่าสิไปอยู่ไปไปย่างไปย่างเนาะค่ะเนาะสงสัย บางหันก็ คนก็หลายหลายอยู่กรุงเทพเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นโซนไผโซน กรุงเทพเพิ่นก็สิว่าบุญกฐินวัดนั้นวัดนี้บ้านเฮาก็เพิ่นก็สิว่าบุญกฐินบ้านนั้นบ้านนี้เนาะค่ะเนาะ จะไม่เหมือนกันเนาะ สวัสดี เฟซบุ๊ก สวัสดีชาวเรียว สวัสดีเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีทั่วโลก ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สวัสดีน้องน้องนกเด้อค่ะเด้อ ธุระปะปังเนาะค่ะพี่น้อง แม่จำเนียนก็สวัสดีค่ะคุณแม่ลำพองเนาะค่ะเนาะ บางหันก็คนก็หลายหลายอยู่กรุงเทพเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นโซนไผโซน ขอบคุณค่ะพ่อศักดิ์ขอบคุณมากมายเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็เพิ่งออกมาฮอดค่ะครับพ่อแม่เตียงเนาะค่ะเนาะจังสันตัว คุณป้อมก็สวัสดีครับผมพ่อพรเนาะค่ะเนาะทักทายบ่ายแขนกันคือเก่าเนาะพี่ๆน้องๆ สวัสดีแม่จำเนียนค่ะเนาะ มาแป๊บค่ะ มาพร้อมหัวใจรักจริงหนึ่งดวงใจแม่บ้านเด้อค่ะเด้อน่าจะอยู่วัดพุ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ขอบคุณทุกท่านทุกคน